ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะซื้อเครื่องพ่นยาแบบเครื่องยนต์แบบนี้นะครับผมแล้วยังตัดสินใจไม่ถูกว่าจะซื้อเครื่องพ่นยาที่เป็นคาบูผ้าปั๊มหรือว่าคาบูลูกลอยนะครับผมจากประสบการณ์ของพี่โตนะครับผมที่ได้ใช้งานมานะฮะพี่โตแนะนำว่าให้ซื้อเป็นเครื่องพ่นยาคาบูแบบลูกลอยไปเลยนะครับผมส่วนผ้าปั๊มเนี่ยก็เคยใช้นะครับผมก็เคยใช้แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะฮะ มันสตาร์ทไม่ค่อยติดนะครับผมสองตัวนี้นะครับผมเป็นคาบูลูกลอยทั้งคู่เลยนะครับผม เครื่องนี้พี่โตจะเอาไว้ใช้ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับผมส่วนเครื่องนี้ จะเอาไว้ฉีดพ่นปุ๋ยทางใบนะครับผมก็จะแยกกันใช้นะฮะเพราะว่าถ้าใช้แยกกันจะดีกว่านะครับผมเมื่อเพื่อเราล้างยาไม่เกลี้ยงเงี้ยเราไปฉีดยาฆ่าหญ้ามาแล้วเรามาฉีดพ่นทางใบเนี่ย แล้วเราล้างยาไม่เกลี้ยงเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับ พืชที่เราปลูกนะครับผมพี่โตก็เลยมีเครื่องพ่นยา2ตัวนะครับผมที่เป็นแบบนี้นะฮะทำไมพี่โตถึงแนะนำว่าให้ใช้เป็นคาบูลูกลอยเพราะว่าเครื่องพ่นยาตัวแรกที่พี่โตซื้อมาเนี่ยพี่โตซื้อมาเป็นคาบูผ้าปั๊มนะครับผมแล้วตอนแรกๆเนี่ยมันก็ใช้งานได้ดีนะครับผมทีนี้ปัญหาก็คือพอเราใช้งานไปนานๆเนี่ยผ้าปั๊มมันคอยจะแข็งผ้าปั๊มมันคอยจะ ขาดนะฮะ บางทีเราไปทำงานตอนเช้าๆก่อนไปทำงานเราเช็คมันก็สตาร์ทติดดีพอเราใช้งานไปได้สักพักหนึ่ง กลายเป็นว่าผ้าปั๊มขาดซะงั้นนะครับผมก็ต้องมานั่งหรือคาบูนี้ออกมาเปลี่ยนผ้าปั๊ม มันก็เสียเวลานะครับผมเราก็มีต้นทุนในการใช้งานเพิ่มขึ้นเพราะว่า ผ้าปั๊มเองมันก็เวลามันขาดทีเราก็ต้องมาเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนผ้าปั๊มเปลี่ยนแผ่นไดอะเฟรมเปลี่ยนอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาขายเป็นชุดนะฮะเราซื้อเป็นชุดมาเลยเนี่ยชุดหนึ่งมันก็หลายสิบอยู่เหมือนกันนะครับผม ซึ่งมันไม่เหมือนกับพวกคาบูลูกลอยคาบูลูกลอยเนี่ยมันไม่มีอะไรอะไรที่เราจะต้องเปลี่ยนเลยนะครับผมเวลาเราใช้งานเนี่ย ถ้าเราดูแลรักษาดีๆ เราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผมแล้วการใช้งานมันก็สตาร์ทติดง่ายแต่สำหรับหลายๆคนที่ใช้งานคาบูลูกลอยแล้ว สตาร์ทไม่ค่อยติดอ่ะ มันมีเหตุผลอยู่ก็คือว่าหลังจากที่เราไม่ได้ใช้งานไปนานๆเนี่ย สิ่งหนึ่งที่พี่โตอยากให้ทำก็คือ ให้เราถ่ายน้ำมันนะครับผมเนี่ยถอดตัวนี้ออกมานะครับผมแล้วก็เทน้ำมันที่ค้างอยู่ในถังน้ำมันถอดออกมาให้หมดนะครับผมหลังจากถ่ายน้ำมันในถังน้ำมันนี้ออกหมดแล้วนะครับผมให้เรามากดตรงนี้นะครับผม กดตรงก้นคาบูนะฮะมันจะมีตัวกดอยู่นะครับ กด พอเรากดจึ๊บเนี่ยพอเรากดไปเงี้ย น้ำมันก็จะไหลออกมานะครับผมก็คือ ถ่ายน้ำมันในถังน้ำมันออกให้หมดถ่ายน้ำมันที่มันค้างอยู่ที่ก้นคาบูนี่ออกให้หมดนะครับผมแล้วเราก็ ถึงจะทำการเก็บนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราเก็บเครื่องนะครับผมเรียกว่าเราไม่ได้ใช้งานเนี่ยเราเก็บเครื่องในขณะที่น้ำมันมันยังค้างอยู่ในระบบเนี่ย ไอ้น้ำมัน เชื้อเพลิงกับน้ำมัน 2T ที่เราผสมไว้เนี่ย มันจะเน่ามันจะเหนียวนะครับผมพอมันเน่ามันเหนียวเนี่ยมันจะไปเข้าไปอุดตัว รูนมหนูนะฮะพอไปอุดตรงรูนมหนูปุ๊บแล้วเราเอามาใช้ในครั้งต่อไปเนี่ยมันจะสตาร์ทไม่ติดแล้วนะครับผมแต่วิธีการซ่อมมันก็ไม่ยากนะครับผมเราแค่ถอดชุดคาบูมาล้างมาเป่านะฮะเอาลมเป่าให้มันโล่งเลยนะครับผมพวกนมหนูพวกอะไรเงี้ยเป่าให้มันโล่งเลย แล้วมันก็สตาร์ทติดนะครับผมก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรอะไรนะฮะ ส่วนมากแล้วถ้ามันไม่ได้ชำรุดเสียหายมากเนี่ยมันอะไรแทบไม่ค่อยเปลี่ยนเลยนะครับผมตัวนี้ใช้มา3ปีตัวนี้ใช้มา2ปี ก็ยังสตาร์ทติดง่ายเหมือนเดิมนะครับผมไม่มีเสียไม่มีอะไรนะยังไม่ได้ซ่อมอะไรนะแล้วก็มีเพื่อนบางท่านนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาถามพี่โตว่าแล้วถ้าเราใช้เป็นเครื่องพ่นยาแบบ4จังหวะ จะดีกว่าไหมนะครับผม ก็ต้องบอกว่าเครื่องพ่นยา4จังหวะเนี่ยพี่โตยังไม่เคยใช้นะฮะก็เลย สรุปไม่ได้ว่ามันดีฝ่าหรือไม่ดีแบบไหนนะครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่พี่โตรู้ก็คือเครื่องพ่นยา4จังหวะเนี่ย ไม่มีคาบูแบบลูกลอยนะครับผมเครื่องพ่นยา4จังหวะจะเป็นคาบูผ้าปั๊มนะครับไอ้คำว่าคาบูผ้าปั๊มเนี่ยมันก็ต้องมีผ้าปั๊มมีแผ่นไดอะฟิล์มอะไรพวกนี้นะฮะพี่โตก็ไม่แน่ใจว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่อง4จังหวะเวลาใช้งานเราไม่ต้องผสมน้ำมัน 2T เราใช้เป็นน้ำมันเครื่องเนี่ย พี่โตก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ผ้าปั๊มเนี่ยมันจะทนไหมเพราะว่าเวลาที่เราใช้งานจริงๆอ่ะผ้าปั๊มมันก็จะไปแช่อยู่ในน้ำมันเหมือนเดิมนะครับผม ก็ไม่แน่ว่าถ้าเราใช้ไปนานๆผ้าปั๊มมันจะแข็งตัวไหมผ้าปั๊มมันจะ ขาดเร็วไหมนะครับผมก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวค่อยซื้อมาใช้นะครับผมสำหรับ เครื่องพ่นยา4จังหวะนะฮะแต่ว่าถ้าณตอนนี้นะครับผมถ้าจะให้สรุประหว่างคาบูผ้าปั๊มกับคาบูลูกลอยพี่โตแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆจะซื้อนะครับผมให้ซื้อเป็นคาบูลูกลอยดีที่สุดนะครับผม แล้วก็อีกข้อแตกต่างนึงก็คือตัวนี้ไม่มีหม้อลมนะครับผมตัวนี้มีหม้อลมนะฮะ ตัวนี้มีหม้อลม พี่โตรู้สึกว่าเวลาใช้งานจริงๆอ่ะตัวนี้มันจะแรงกว่านิดนึงนะครับผมคือแรงดันน้ำเวลาใช้งานมันจะแรงกว่านะฮะถ้าเราจะซื้อมาใช้เกี่ยวกับพวกฉีดยาฆ่าหญ้าอะไรพวกนี้ เราซื้อแบบธรรมดาก็ได้นะครับผมคาบูลูกลอย ธรรมดาไม่มีหม้อลมก็ได้นะฮะแต่ถ้าเราต้องการ แบบ ต้องการความแรงนะฮะหรือว่าใช้แบบพวกฉีดพ่นทางใบหรือว่าฉีดพ่นแบบไกลๆไป ตามยอดไม้อะไรเงี้ย ก็ซื้อเป็นแบบ ที่มีหม้อลมก็ดีกว่านะครับผมเดี๋ยวนี้มันมีแบบ2หม้อลม2ลูกเลยฮะฝั่งนี้ลูกหนึ่งฝั่งนู้นลูกหนึ่งก็มีขายนะครับผม ก็ลองดูนะครับผมลองใช้ลองพิจารณาลองตัดสินใจดูนะว่า แบบไหนที่จะเหมาะกับเรานะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวด้วยนะครับสวัสดีครับ